ในช่วงที่รถไฟฟ้าสายสีส้มที่กำลังมีปัญหาเรื่องของการประมูลโครงการ ที่มีเอกชนมายื่นซองเพื่อที่จะมาประกวดราคา ว่าใครจะได้รับสิทธิ์ในการดำเนินการโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม รวมไปถึงการบริหารการเดินรถ ซึ่งแน่นอนว่ามีอยู่สองรายคือ BTS และ บี อี เอ็ม เนื้อหาเกี่ยวกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม รูปแบบแนวเส้นทางคือจากฝั่งตะวันตกไปฝั่งตะวันออกของกรุงเทพ ผ่านตั้งแต่สถานีบางขุนนนท์ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ประตูน้ำ ดินแดง ศูนย์วัฒนธรรม รามคำแหง และสิ้นสุดที่สถานีปลายทางมีนบุรี ซึ่งรูปแบบของโครงการคือรถไฟทางยกระดับและรถไฟใต้ดิน รวมไปถึงรถไฟลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มที่มีการประมูลครั้งล่าสุดได้ถูกยกเลิกไปแล้ว และอยู่ในกระบวนการการกฎหมายของผู้ร้อง แต่เนื้อหาจริงๆ คือสมมุติว่าถ้า BTS ได้รับการเดินรถไฟฟ้าสายสีส้ม จะมีโอกาสหรือไม่ว่าจะมีการก่อสร้างส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีเขียว หนึ่ง สถานีคือสถานียศเสหรือไม่ สาเหตุที่มีการตั้งข้อสันนิษฐานแบบนี้ โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายสนามกีฬาแห่งชาติถึงยศเส มีความเป็นมาก็คือรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวเคยมีโครงการที่ชื่อว่าส่วนต่อขยายสนามกีฬาแห่งชาติพรานนก ซึ่งรูปแบบรถไฟฟ้าเป็นรถไฟใต้ดิน ผ่านสถานียศเส สะพานผ่านฟ้า อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และไปสิ้นสุดที่สถานีพรานนกคือสถานีปลายทาง ที่ถูกยกเลิกไปเพราะโครงการนี้มองว่าเป็นเส้นทางที่ทับซ้อนและมีจุดตัดรถไฟฟ้าใต้ดิน เช่น รถไฟฟ้าสายสีส้ม รถไฟฟ้าสายสีม่วง และมีพื้นที่เขตเมืองเก่า จึงเป็นปัญหาต่ออุปสรรคในการก่อสร้าง ดังนั้นโครงการนี้ได้รับการเสนอแนะจากทางสนข.ให้สิ้นสุดเพียงหนึ่งสถานีคือสถานียศเส จุดประสงค์คือเพื่อเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดง แต่ทางกทมได้ออกมาแล้วว่าจะไม่มีการดำเนินการโครงการนี้เนื่องจากว่าเป็นโครงการที่ต้องใช้เงินลงทุนสูง มีการเวนคืนเยอะกว่า และมีการเก็บค่าโดยสารหนึ่งสถานี ซึ่งกทมมองว่าไม่คุ้มทุน แต่อะไรคือที่จะทำให้ BTS เดินรถสายสีส้มแล้วจะฟื้นโครงการหนึ่งสถานีคือสถานียศเส โดยมีแรงจูงใจสามประการดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ประสบการณ์การดูแลระบบรถไฟฟ้าใต้ดินครั้งแรก หมายถึงการบริหารภายในสถานีรถไฟใต้ดิน ซึ่งจะมีการดูแลที่เยอะกว่าบนดินที่เห็นทั่วไป เช่น การจัดการความปลอดภัย ระบบระบายอากาศ ระบบแสงสว่าง ค่อนข้างที่จะเยอะกว่า ข้อสอง การบริหารเดินรถไฟฟ้าใต้ดินที่จะมีการทดสอบระบบเดินรถครั้งแรกเป็นระบบใต้ดิน และมีจุดเชื่อมต่อจากใต้ดินสู่บนฟ้าหรือ Cut and Cover ซึ่งจะมีการทำให้มีข้อมูลในการผลการทดลองการเดินรถบริเวณเป็นประโยชน์ต่อการจัดการ ข้อที่สาม แรงจูงใจ เมื่อได้รับผลตอบรับการจัดการทั้งสองเป็นที่น่าพอใจ จะเป็นการประสบการณ์ในการลงทุนโครงการรถไฟฟ้าสายต่อไป ที่จะมีการลงทุนไว้ข้างหน้า แน่นอนว่าจะมีรถไฟฟ้าอยู่สายเดียวที่ BTS สามารถลงทุนได้ นั่นคือส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงสนามกีฬาแห่งชาติและยศเสคือคำตอบ คำถามคือโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงสนามกีฬาแห่งชาติยศเสเกิดขึ้นได้หรือไม่ หนึ่ง รูปแบบเส้นทางเป็นเส้นทางไปตามถนนพระรามหนึ่ง มุ่งหน้าสู่ถนนบำรุงเมือง โดยสถานีรถไฟฟ้ายศเสหรือชื่อเดิมคือสถานีกษัตริย์ศึก ตั้งอยู่หน้าโรงพยาบาลหัวเฉียว ซึ่งมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะลำบากมาก เช่น ช่องการจราจรมีทั้งหมด ห้า ช่องการจราจร เป็นแบบเดียวกับถนนของถนนเจริญนครของรถไฟฟ้าสายสีทอง การเปิดหน้าดินถนนค่อนข้างที่จะเป็นไปไม่ได้ เว้นแต่จะมีการก่อสร้างด้านข้าง และในการก่อสร้างจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟใต้ดินและรถไฟลอยฟ้า หรือ Cut and Cover จะมีการก่อสร้างพื้นที่ถนนพระรามหนึ่ง ซึ่งจะเป็นอุปสรรคในการก่อสร้างที่ต้องใช้ผิวการจราจร และส่งผลเสียการจราจรไป สองสาม การจราจร ข้อ สอง รูปแบบสถานีรถไฟใต้ดินที่ตั้งอยู่หน้าโรงพยาบาลหัวเฉียว ซึ่งแน่นอนว่าจะมีการเวนคืนเพื่อก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าและทางขึ้นลงสถานี ซึ่งต้องขออธิบายว่าสถานีรถไฟฟ้าในพื้นที่จำกัดนั้นก่อสร้างได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบคือว่าทำได้โดยใช้หลักการที่เรียกว่า Pile Roof นี่คือตัวอย่างของสถานีสนามชัย ด้านซ้ายมือจะเป็นโรงเรียน ด้านขวาจะเป็นมิวเซียมสยาม ส่วนตรงกลางนี้จะเป็นสถานีสนามชัยที่เป็นรถไฟใต้ดิน โดยวิธีในการก่อสร้าง Pile Roof นั้นเนี่ย เราจะไม่ทำการเปิดหน้าดินบริเวณที่เป็นถนน แต่เราจะทำการเปิดหน้าดินด้านข้าง เพราะว่ามีพื้นที่ที่จะสามารถที่จะขุดดินลงไปข้างล่างได้ เมื่อเราทำการขุดดินแล้ว เราจะทำการติดตั้งระบบ Pile Roof ขึ้นมา Pile Roof นี้เปรียบเสมือนเป็นหลังคากันดินเพื่อไม่ให้ถนนข้างบนนั้นเกิดการพังถล่มลงมา เมื่อทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะทำการขุดดินลงไปข้างล่างต่อให้ถึงที่สุด เพื่อจะนำดินบริเวณชั้นจำหน่ายตัวและชั้นชานชาลานั้นทยอยออกมาจากข้างล่างไปสู่ข้างบน สาม การมองผลประโยชน์ต่อประชาชน เมื่อโครงการนี้ได้รับการแสดงความคิดเห็นจากประชาชน แล้วจะนำไปสู่เดินการเดินทางเส้นทางใหม่ของรถไฟฟ้าสายสีเขียว สถานียศเส ซึ่งสามารถเดินทางไปโรงพยาบาลหัวเฉียว ตลาดโบ๊เบ๊ หัวลำโพง และมหาวิทยาลัยหัวเฉียว สรุปโครงการนี้สามารถเกิดขึ้นได้ แต่ปัญหาคือประชาชนจะมีการคัดค้าน เมื่อได้ยินว่าจะมีการเสียผลประโยชน์อย่างเช่น ตึกแถวบ้านใกล้เคียง ซึ่งสามารถมองเห็นได้จากรถไฟฟ้าสายสีม่วง หรือรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินอย่างเยาวราช หากว่าไม่มีการให้ข้อมูลทำความเข้าใจ โครงการนี้ก็ไม่อาจที่จะเกิดขึ้นได้ และที่ภาครัฐที่ไม่กล้าลงทุนก็เพราะว่าไม่คุ้มทุนที่มีโครงการรถไฟฟ้าแบบนี้ขึ้นมา แต่ถ้าเอกชนจะมาลงทุนโครงการรถไฟฟ้าสายนี้ เชื่อว่าโครงการนี้เกิดขึ้นได้แน่นอน ยกตัวอย่างเช่น ห้างไอคอนสยาม ถ้าห้างไอคอนสยามนั้นมาสร้างห้างสรรพสินค้าบริเวณนั้น เชื่อว่าโครงการรถไฟฟ้าสายนี้ก็ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามและขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ